รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่ 1 นำคณะสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพสมเด็จอัครมหาธรรมาโพธิสารเจียซิมประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่ 1 พร้อมด้วยพลเอกธีรเดชมีเพียรนายศักดิ์ทิพย์ไก่ฤกษ์พลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์นายสมชายแสวงการสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเดินทางเข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพสมเด็จอัครมหาธรรมาโพธิสารเจียซิมประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาโดยขบวนแห่ศพสมเด็จเจียซิมได้เคลื่อนขบวนออกจากบ้านพักของเขาในเขตจำกามอนซึ่งใกล้กับอาคารวุฒิสภาไปยังสถานที่ฌาปนกิจหน้าพระเจดีย์วัดปทุมวดีในการนี้พระบาทสมเด็จพระบรมนาถสีหนุกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาเสด็จพระราชดำเนินทรงร่วมในพิธีและทรงพระราชทานเพลิงศพพร้อมด้วยบุคคลสำคัญในรัฐบาลราชอาณาจักรกัมพูชาและคณะทูตานุทูตขณะเดียวกันบริเวณสองข้างทางมีประชาชนเข้าร่วมไว้อาลัยในขบวนแห่ศพสมเด็จเจียซิมท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่นซึ่งรัฐบาลราชอาณาจักรกัมพูชาประกาศให้วันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนเป็นวันไว้ทุกข์ทั่วประเทศและลดธงลง 1 ใน 3 ของเสาขณะที่สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชากล่าวว่า กรณีสมเด็จเจียซิมถึงแก่อสัญกรรมนั้นทำให้ตนต้องขึ้นดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชาและนายทรายชูมรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานวุฒิสภาแทนด้านรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่ 1 ได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ราชอาณาจักรกัมพูชาต้องสูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศที่มีความดีอย่างอเนกอนันต์ต่อประเทศชาติไปทั้งนี้สมเด็จเจซิมมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอรอเมียแฮกจังหวัดสวายเรียงได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภากัมพูชาตั้งแต่ปี 2524 ถึง 2541 และได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภากัมพูชาตั้งแต่ปี 2542 จนถึงปัจจุบันโดยสมเด็จเจซิมมีปัญหาในด้านสุขภาพตั้งแต่ปี 2557 และไม่ได้ปฏิบัติภารกิจรวมถึงแสดงตัวในที่สาธารณะจนกระทั่งถึงแก่อสัญกรรม กลับมาติดตามข่าวรัฐสภาได้อีกครั้งในวันจันทร์ค่ะ